สถิติโลก อัล ฮิลาลยื่น สามร้อย ล้านยูโร สู่ขอเอ็มบัปเป้ ทีมดังแห่งซาอุดิอาระเบีย ยื่นข้อเสนอ สามร้อย ล้านยูโร หวังคว้าแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสไปร่วมทีม อัล ฮิลาล ทีมดังแห่งซาอุดิโปรลีก ยื่นข้อเสนอ สามร้อย ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้ไปร่วมทีม แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศส ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับ เป แอส เช ทำให้มีการคาดการณ์ว่าเขาเตรียมย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ก่อนที่สัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีเรอัลมาดริดเป็นทีมเต็งคว้าตัวไปร่วมทีมมาโดยตลอด ทั้งนี้หากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริง จะเป็นการทำลายสถิติโลกการย้ายทีมครั้งใหม่ แทนที่เนย์มาร์ที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีม เป แอส เช โดยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร ในปี สองพันสิบเจ็ด นอกจากนี้เชื่อว่าอัลฮิลาลพร้อมใส่เงื่อนไขให้เรอัลมาดริดสามารถฉีกสัญญาคว้าตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อซื้อใจเอ็มบัปเป้ให้ย้ายมาร่วมทีม ไม่ต้องกลัวโดนปาด แข้ง สามพัน ล้านอยากซบแมนยูทีมเดียวเท่านั้น ดาวเตะค่าตัว สามพัน ล้าน ตกเป็นข่าวต้องการย้ายมาร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ อันเฟโด เปดุลลา นักข่าวชาวอิตาลียืนยันว่า ลาสมุส ฮอยลุน กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตา ต้องการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ฮอยลุนวัย ยี่สิบ ปี ถือเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งของปีศาจแดงในเวลานี้ โดยปีศาจแดงสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว เหลือเพียงตกลงค่าตัวกับอตาลันตา ที่คาดว่าต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ประมาณ สามพัน ล้านบาท ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่า แม้จะมีปารีสแซงต์แชร์กแมงที่หวังจะปาดหน้าแมนยูไนเต็ดในการคว้าฮอยลุนไปร่วมทีม แต่ตัวของฮอยลุนยังคงหนักแน่น และมองแมนยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกเดียวในการย้ายทีม เพราะเขาเป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดงตั้งแต่เด็ก และกำลังตั้งตารอให้ปีศาจแดงปิดดีลตัวเขาเข้าไปร่วมทีมโดยเร็วที่สุด